สวัสดีค่ะ วันนี้มาสร้างเสื้อ แบบง่ายๆกันนะคะ เป็นคอระบาย โชว์เนินไหล่สวยๆอะค่ะ เสื้อแบบนี้จะทำแบบเป็นเสื้อตัวสั้นหรือว่าเป็นชุดเดรสก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเสื้อตัวสั้นอาจจะใส่กับกางเกงยีนหรือว่ากางเกงขาสั้นก็ได้ หรือว่าถ้ายาวมาหน่อยก็ใส่กับเลกกิ้งก็สวยค่ะ ช่วงคอนะคะจะใส่เป็นยางยืดสามารถขยับเข้าขยับออก ขยับเข้าก็คอก็จะ แคบขึ้นมา ถ้าขยับออกไปโชว์นนไหลก็จะกว้างสวยค่ะ มาเตรียมกระดาษกันเลยค่ะ เราจะใช้ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังเหมือนกันนะคะ เตรียมกระดาษโดยที่ วัดเป็นจุดนะคะ 1 2 3 4 จุดที่ 1 ถึงจุดที่ 2 วัดรอบอกนะคะ ให้พอดีบวกเผื่อเหลือม 7 8 9 เซนติเมตรตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ความยาวของตัวเสื้อนี้ แล้วแต่ชอบนะคะ จะทำเป็นเสื้อ หรือชุดเดรสก็ได้ค่ะ พอเราวัด 1 ถึง 2 เท่ากับรอบอกนะคะ แล้วก็ 1 ถึง 3 เท่ากับความยาว เราก็ตีเส้นเลยค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม 1 2 3 4 นะคะ จุดที่ 1 ถึงจุดที่ 5 เป็นช่วงเนินไหล่นะคะ เราก็วัดเข้ามา 8 เซนติเมตร จุดที่ 1 ถึงจุดที่ 6 เราวัดลงมา 15 เซนติเมตร จากจุดเนินไหล่นะคะ เป็นจุดที่ 5 เราก็โค้งนะคะ 5 ถึง 6 คือแนวรักแร้ค่ะ โค้งแบบรักแร้ค่ะ แล้วก็พออีกด้านหนึ่ง 2 ถึง 7 ก็ทำเหมือนกันค่ะ 8 เซนติเมตรเหมือนกัน แล้วก็ 2 ถึง 8 ก็ 15 เซนติเมตรเหมือนกัน แล้วก็โค้งนะคะ 7 ถึง 8 เป็น แนวรักแร้นะคะ เราก็โค้งเป็นรักแร้ค่ะ แล้วก็ความ กว้างของระบายนะคะ เราจะใช้ 20 เซนติเมตร ความยาวของระบายนี้เราวัดรอบไหล่นะคะ วัดรอบไหล่ที่เราจะโชว์ค่ะ แล้วก็คูณ 2 จะได้เท่ากับความยาวที่เราตัดเป็นผ้านะคะ ช่วงนี้เราจะใช้ยางยืดนะคะ จะใช้ยางยืดรูดแล้วก็วัดดูนะคะว่ารอบไหล่เราเท่าไหร่แล้วก็กะเอา พอใส่แล้วรู้สึกสบายสบายอะค่ะ ไม่รัดเกินไป แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้คอแคบเข้าหรือว่ายืดออกได้ค่ะ ไม่รัดแน่นจนเกินไป เสื้อแบบนี้นะคะ ใส่แล้วน่ารักดี จะใส่ไปช้อปปิ้ง ใส่ไป เดินเล่น ชิลๆ หรือว่าใส่ไปงานดินเนอร์ โชว์เนินไหล่สวยๆยังได้เลยค่ะ ตัดเป็นเรสยาวๆ แค่ เหนือเข่าอะค่ะ ก็น่ารัก แต่เห็นบางคนก็ตัดเป็นชุดยาวก็สวยดีนะคะ รายละเอียด จะเขียนไว้ใต้คลิปอีกที เผื่อใครสนใจเขียนถามได้นะคะ จะได้อธิบายให้ เป็นเสื้อที่ทำได้ง่าย ประหยัดเวลาประหยัดเงินด้วยนะคะ ใส่แล้วสวย อยากให้ทุกคน หันมาเรียนตัดเสื้อผ้ากันเยอะๆ จะได้ประหยัดรายจ่ายในครอบครัว คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ